ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ FC นะฮะพิทักษ์ป่าพาทัวร์นะครับ วันนี้เราจะไปตรวจสอบ หมุดนะฮะหมุดของแปลงปลูกป่านะครับ ซึ่งเป็นแปลงปลูกป่าของปตทเนี่ยนะครับ ไป ดูว่าพิกัดหมุดยังอยู่จุดเดิมไหมนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ตรง ม่อนกระเจียวนะครับ หรือทุ่งกระเจียวนะฮะตรงบริเวณนี้มันจะเป็น คล้ายๆ <coughs> หลังเต่านะฮะหลังเต่านิดนึงแล้วก็มี ดอกกระเจียวนะครับขึ้นนะฮะ นี่นะครับ เป็นดงนะฮะ ถ้าช่วงที่เขาออกดอกจะสวยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นวิวเปิดนะครับ มองลงไปนะครับ จะเห็นหมู่บ้านชาวเขา อยู่ลิบๆนะครับ ข้างล่างนี่มีหลายหมู่บ้านนะครับ วันนี้วิวเปิดก็เลย มองเห็นนะครับ ปกติถ้ามีหมอกเราจะไม่เห็นนะครับ สวยมาก <coughs> วันนี้เราก็จะเดินลง เลาะไปตามไหล่เขานี่นะครับทุกคน รู้สึกว่าหมุดแรกจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปตามนี้นะครับ เสร็จแล้วจะข้ามไปอีก ภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกอีกจุดหนึ่ง ว้าว โอ้ตรงนี้สุดยอด ตอนนี้ผมอยู่ บน หน้าผานะครับ หน้าผาที่ตรงนี้มันเป็นหินตัดนะครับ ทุกคน ถ้าหลุดลงไปก็ถึงห้วยแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปโน่นครับทุกคนนะในห้วยนะ ไป เลยนะ เป็นทุ่งดอกกระเจียว สวยมาก เดี๋ยวเอาไว้หน้ากระเจียว ออกดอกนะครับ จะพามาดูนะฮะ หาทางลงยังไม่เจอนะครับ เมื่อสักครู่เราลงไปอีก ทางหนึ่ง เกิดไปเจอหน้าผา <laughs> ต้องย้อนกลับ นะฮะ แถบนี้มันไม่มีทางให้เรา เดินนะอาศัยด่านสัตว์นะครับ อาศัยทางเดินของสัตว์นะครับ นี่นะฮะเลาะไป เดินยากทางมัน ค่อนข้างลื่นนะครับ นั่นไง นั่นไง ลงแล้วนะครับ ลงแล้วหนึ่ง ลื่นมาก ฝนนะครับ กำลังมานะครับ โน่นนะครับ มาสองด้านเลยนะครับ ตอนนี้ ตรงภูเขา นี่นะครับ ตรงภูเขา โอ้โห แบบนี้นะฮะ ตรงภูเขาขึ้นหลายต้นเลยนะครับ ก็ถือเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ กองมูล นะฮะหมูป่านะครับ หมูป่า มันสุดมันสุด โอ้ย หนาม โอ้ โห จับโดนหนามด้วย เนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมือ ตอนนี้ผมลงแบบ ประมาณ70องศานะ70องศานะครับทุกคน ค่อนข้างชัน แล้วก็รกเลยนะฮะ พญาเสือโคร่ง ต้นพญาเสือโคร่งฮะ โอ้ เพื่อนครับผมมาเจอ ที่นอนของ ม้าเทวดา ม้าเทวดานะครับนี่นะ เขานอนบริเวณนี้นะทุกคน เพิ่งออกไปเมื่อเช้านะครับ นี่นะ เป็น ชะง่อนหินตรงนี้นะครับ หินก้อนไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า ข้างล่างเนี่ยมัน มีจุดที่เขาจะหลบซ่อนตัวแล้วก็นอนได้นะครับ โอ้โห เนี่ยรอยเท้ายังอยู่นะครับทุกคน เป็นครั้งแรกที่มาเจอ ร่องรอยสดๆแบบนี้นะครับทุกคนเพราะว่าบริเวณนี้มันเป็น ป่าดิบชื้นแล้วก็เป็นหน้าผามีหิน หน้าผาหินอะไรพวกนี้ครับก็คือ มันจะเหมาะมากสำหรับเป็นที่อยู่ของพวกม้าเทวดา นะครับหรือพวกเลียงผานะฮะ ครับ โอเคเลยดูสภาพป่านะครับทุกคน เนี่ยป่าแบบนี้นะครับ เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะฮะ โอเคพวกเราไป น่าจะเจอหมุดแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าชุดหนึ่ง ผมก็จะเดิน ช้านิดนึงเพราะว่า ต้องเก็บข้อมูลหลายๆอย่าง นะครับแล้วก็ นี่แหละเจออะไรสวยๆก็ แปลกๆก็ หยุดถ่ายคลิป มาฝากเพื่อนๆนี่แหละครับ บางทีก็เดินไม่ทันน้องๆอาศัยว่า ตามเข้าไป นะ ตอนนี้เราตัดมาจากอีกเขาหนึ่งลูกหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะตัดแนวนอน นะมาถึง เขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับที่มัน ตัวนี้เป็นป่าไผ่ โอ้โห เจอหมุดแรกใช่ไหม นี่นะครับทุกคน หมุดแรกนะครับโอ้ มันลงมาเนี่ยเมื่อกี้ลงนี้ได้ไหม อ๋อ
ถ้าอย่างที่ผมลงมาแต่กี้นะ
อ๋อ เมื่อกี้เราลงตรงโน้นไง
ว่าลง
เราตัดมานี่นะครับ จริงเขาอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าบางที คนที่มาปักอีกชุดหนึ่ง เราก็มาหา เนี่ยหลักปตท.นะครับ สภาพ เดี๋ยวผมเก็บข้อมูลนิดนึง